หลังอาหารเย็นเรานั่งผิงไฟกันอยู่ นักเดินทางกลุ่มใหญ่ต่างก็เล่าสู่กันฟังถึงเรื่องราวที่ตนได้เผชิญมาระหว่างการเดินทาง พอตกดึกต่างก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน แต่เรายังนั่งอยู่หน้ากองไฟ และชวนกันเปิดประตูที่พักออกไป เมื่อพายุหิมะผ่านพ้นจันทร์กระจ่างกลางฟากฟ้า แสงจันทร์ในคืนนั้นนุ่มนวลเยือกเย็นและมีอานุภาพปลอบประโลมใจอย่างแปลกประหลาด เมฆดำสลายไปสิ้นฟากฟ้ากลับคืนสู่ความกระจ่างใสดังคราก่อน มีเด็กเล็กๆสองคนวิ่งหลบหายเข้าไปในเงามืดของซอกตึก เป็นสองพี่น้องที่เราเห็นแต่ตอนกลางวัน ในยามดึกอันหนาวเย็นที่ผู้คนพากันปิดประตูบ้านซุกหาความอบอุ่นอยู่ภายใต้ผ้าห่ม น่าประหลาดใจที่เด็กเล็กๆสองคนยังวิ่งกันอยู่ เป็นผู้คนเล็กๆสองคนที่มีชีวิตอยู่ในเมืองร้างหรือว่าแกจะไม่มีบ้านช่องอยู่ เป็นเด็กพเนจรที่ปราศจากที่มาและไร้ที่ไป เรายังคงจดจำดวงตาใสแจ๋วของแกได้ ตอนที่เราไปซื้อแอปเปิลและแกมาแอบดู จนเรารู้สึกเอ็นดูและแบ่งให้ เรามองดูฟ้ามองดูจันทร์แล้วนึกถึงแก วอนแสงจันทร์เปล่งแสงความอบอุ่นทดแทนความหนาวเย็นของค่ำคืน เราหลับตาลงแต่ใจของเรายังไม่หลับความหนาวเย็นทำให้ความคิดแข็งตัวและตกผลึก เราสามารถหยิบมันขึ้นมาดูวางทีละอันเรียงรายไว้ แล้วหวนกลับมาหยิบขึ้นพินิจอีกอีกครั้ง โลกในทัศนะของเรากลายเป็นความคิดอารมณ์ ความรู้สึกชิ้นเล็กๆมากมาย กระจัดกระจายกลาดเกลื่อน แต่จะหาของจริงสักชิ้นก็ไม่พบ พอแสงแดดในยามเช้าส่องมาต้องก็สะท้อนส่องเปล่งประกายงดงาม ลุ่มหลงงงงวยอยู่กับมันในชั่วขณะ ก่อนที่จะละลายหายไปจนไร้ร่องรอย ความรักและความเสียดายทำให้เราสร้างมันขึ้นมาอีก จากสิ่งที่ไร้ตัวตนซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนถึงที่สุดก็ถึงทางตัน ที่ซึ่งการมีอยู่หรือหมดไปต่างไร้ความหมายยามเที่ยงคืนอากาศยังหนาวเย็นขึ้นเรื่อยๆ ไม่รู้กี่องศาใต้ศูนย์ ลบแปด ลบสี่สิบกระมัง ในความเงียบสงัดที่ค่ำคืนคลืบคลานมาจนถึงจุดสูงสุด พลังความเย็นดูจะเป็นพลังหลักที่ปกคลุมโลก เราแว่วเสียงสายน้ำที่กำลังแข็งตัว ธารน้ำแห่งฤดูหนาวพอยามเที่ยงคืนดีกลับกลายเป็นผลึกใส ที่น่าสนใจที่สุดคือสภาวะขณะที่สายน้ำอันหลากไหลกำลังหยุดนิ่งแข็งตัวเป็นแก้วผลึก ณจุดนัดพบของพลังที่เคลื่อนไหวและพลังการหยุดนิ่ง ที่ซึ่งพลังสองประการมาบรรจบกันและหลอมรวมห่อหุ้มกันและกันไว้ หากเราสามารถสะท้อนภาวะอันพิเศษสุดนี้ออกมาเป็นภาพได้ หรือฉายมโนภาพของสภาวะอันลุ่มลึกที่ใจแลเห็นออกมาได้ คงไม่มีใครกล้าโต้แย้งว่ามันงามเพียงใด เหนือกว่าความงามด้วยซ้ำ ไม่ใช่สายน้ำหรือแก้วผลึกที่งดงาม ไม่ใช่ความเย็น ไม่ใช่ไออุ่น ไม่ใช่การเคลื่อนไหวหรือหยุดนิ่ง สิ่งนั้นไม่ใช่ความงามด้วยซ้ำ เป็นเพียงสิ่งนั้น ซึ่งก้าวล่วงพ้นขอบเขตของมิติของโลกนี้ จบบทความในเรื่องที่ สิบสอง ในหนังสือในอ้อมกอดหิมาลัยค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ